ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเซียนอ้วนนะครับสิมาแนะนำวิธีการลับเดือยนะครับ วิธีลับเดือยมีดที่ถูกต้องนะครับ ว่าเฮาที่มีวิธีการลับจังใดนะครับ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ ก่อนที่เฮาสิลับเดือยนะครับก่อนที่เฮาสิลับเดือยเฮาต้องเตรียมหินซะก่อนนะครับ เฮาต้องเตรียมหินให้ ในลักษณะนี้นะหินในลักษณะนี้ผมจะแนะนำให้เบิ่งนะครับก็ตัวนี้เป็นหิน600นะครับหิน600เศษๆนะครับเฮาสิมาแต่ง เป็นลักษณะนี้เป็นสันเป็นคมนะครับ สันตรงนี้ให้มันพอดีกับร่องเดือยของเฮานะครับ ฝั่งนี้กันนะครับอันนี้คือหิน600นะครับ หินหยาบหิน600หินเบอร์600นะครับ ครับต่อไปก็เป็นหินละเอียด นะครับ หินละเอียดเบอร์1000นะครับเฮาก็แต่งด้วยกันนะครับ ให้มันเป็นสันตัวนี้สันตรงนี้ให้มันพอดี กับร่องเดือยของเฮานะครับฟังทางนี้ด้วยกันนะครับ สองอย่างที่เฮาที่ต้องเตรียมก่อนที่ ลับเดือยมีดกรีดยางนะครับ ส่วนหินตัวนี้นะครับที่ เก่าแน่จังหน่อยเซียนอ้วนใส่มาแตะโดนแล้วนะครับ ใส่มาแตะโดนแล้วมันก็จะเหลืออยู่ซ้ำนี้อันนี้เป็นหินหยาบเบอร์120นะครับเบอร์120หินตัวนี้เขาจะใส่ในการแต่งคมนะครับแต่งคมของเดือย แต่งคมของหินนะครับ นี่คือวิธีการแต่งนะครับถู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 นะครับให้มันเป็นสัน นะครับฟังถูฟังนี่นะครับให้มันเป็นสัน สันตรงนี้เห็นพอดีกับร่องเดือยเขานะครับข้างนี้กันนะครับ หินละเอียดก็คือกันนะครับใส่หิน หยาบเบอร์120นะครับแต่งถูไปเรื่อยๆนะครับ ถูถูถูให้มันเป็นสันนะครับเป็นสันคือกันนะครับ ลักษณะเดียวกันกับหินเบอร์600นะครับอันนี้ หินเบอร์1000ก็แต่งคือกันนะครับ นี่คือวิธีการแต่งหินนะครับ ครับต่อไปก็มาเบิ่งในส่วนของวิธีการลับเดือยนะครับลับเดือย อันดับแรกเราต้องใส่หินกลางนะครับหินกลางเบอร์600นะครับที่เรามาแต่งเป็นสันนะครับพอดีกับร่องเดือย นะครับก่อนอื่นเราก็ต้อง อันนี้เป็นมีดที่ผ่าน การใช้งานมานะครับผ่านการใช้งานมาแล้วเราก็สิมาลับนะครับ เราก็สิมาลับเราก็สิเอาจุ่มน้ำซะก่อนนะครับจุ่มน้ำแล้วก็ เอามีดแช่น้ำไว้สักพักจุ่มน้ำไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ เอามือลูบๆนะครับลูบๆเศษยางนะครับ ที่มันติดอยู่น้ำมันนี่นะครับ ติดอยู่น้ำมันนี่ลูบๆลูบๆออกทำความสะอาดนะครับ ลูบค่อยๆมันก็หลุดออกแล้วนะครับแต่ว่าต้องแช่ไว้สักพักหนึ่ง นะครับสำหรับเศษยางที่ติดอยู่น้ำมันนี่นะครับติดอยู่น้ำมีดเขา เพราะลูบออกร่อนแล้วออกหมดแล้วนะครับก็ มาเบิ่งวิธีการลับนะครับ วิธีการลับก็ วางหินนะครับ ตวัดหินจากปีกมีดนะครับไปหาปลายเดือยนะครับ ตวัดหินจากปลายมีด ปีกมีดนะครับไปหาปลายเดือย นะครับ ตั้งมีดให้ได้องศานะครับ ฟังทางพุ่งมีดไปหาปลายเดือยก็คือกันนะครับ ตั้งมีดให้ได้องศานะครับ ถูสลับกันไปมานะครับ อันนี้คือวิธีการ ลับนะครับ แล้วก็ในร่องกลางนะครับเขาจะนอนหินไปน้ำร่องแบบนี้นะครับ จะนอนหินไปในร่องแบบนี้เขาก็ ตั้งมีดให้ได้องศาแล้วเขาก็ จับหิน ในลักษณะดักนิดนึงดักหินนิดนึงนะครับ เพื่อให้เดือยมันเกิดความ slope นะครับ slope จากโคนเดือย slope ลงไปไปหาปลายเดือยนะครับ ถูลักษณะนี้นะครับให้มันได้องศานะครับ และเดือยมันจะเกิดคมนะครับตรงไป เดือย นะครับอย่านอน หินอย่านอนมีดแล้วก็หินนอน ในร่องอย่าถูไปแบบนี้นะครับ มันสิเฮ็ดให้เดือยของเฮาบาง เดือยของเฮาบางแล้วพอเดือยของเฮาบางแล้ว พอเฮาลับในเทือต่อไปเฮาก็ถูลักษณะนี้ ก็เฮ็ดให้เดือยของเฮาบาง เวลาเฮาแต่ง เวลาเฮาลับเดือยไป กรีดนะครับเดือยของเฮาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ หักได้หลายกว่าวิธีการที่เซียนอ้วนแนะนำนะครับ ครับหลังจากที่เฮาใส่หิน หยาบเบอร์600นะครับ ที่ตั้งนะครับลับไปแล้วนะครับเฮากลับมาเก็บรายละเอียดเก็บรอยหินหยาบ โดยหินละเอียดเบอร์1000ที่เฮาแต่งมา อีกเทื่อนึงนะครับวิธีการลับกับลับด้วยกันนะครับตวัดจากปีกมีดขึ้นไปหาปลายเดือย นะครับ แล้วก็ตวัดจากพุ่งมีดขึ้นไปหาปลายเดือยนะครับ ตวัดไปเรื่อยๆครับ ตวัดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันก็จะเกิดปลายเดือยมันก็จะเกิดความคมนะครับ ในตรงร่องกลางกับถูลักษณะเดียวกันนะครับ ถูลักษณะเดียวกันตั้งมีดให้ได้องศานะครับ แล้วก็ดักหินนิดนึงนะครับดักหินนิดนึง อย่านอนหินแบบนี้นะครับอย่านอนหินแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ในระหว่างการลับก็ล้างน้ำไปน้ำครับล้างน้ำไปน้ำเพื่อที่ว่าเนื้อหินมันจะกินกับเนื้อมีดได้ดีนะครับ ให้ล้างน้ำไปน้ำรับจากปีกมีดไปหาปลายเดือย เฮ็ดแบบช้าๆนะครับ ถูร่องกลางก็ตั้งมีดให้มันได้องศาแล้วก็ เฮาก็ดักหินนิดนึงนะครับ ถูนะครับ ปลายเดือยเขาก็จะเกิดความคมนะครับเอามือสัมผัสเบิ่ง เริ่ม เกาะเนื้อนะครับเกาะเนื้อก็แสดงว่า ใส่ได้เริ่มใส่ได้นะครับ ครับหลังจากที่เราใส่หินละเอียด ลับ ด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ เป็นขั้นตอนการลับด้านนอกนะครับ บริเวณเดือยนะครับ ด้านนอก เราก็ใส่หินถูนะครับ ใส่หินถูลักษณะนี้นะครับ วางหินระนาบนะครับวางหินระนาบ วางหินระนาบไปครับ คมมีดนะครับ หินระนาบไปเลย รับตอนแรกเขาก็รับคางเดือยซะก่อนนะครับหลีกเลี่ยงไปเดือยซะก่อน มาฝั่งนี้ก็รับคางเดือยหลีกเลี่ยงไปเดือยนะครับ ข้างๆเดือยนะครับแต่ว่าเราหลีกเลี่ยงไปเดือยซะก่อนนะครับ การลับ มีดบริเวณด้านนอกนะครับ ให้ใส่หินละเอียดนะครับ เท่านั้นนะครับ อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวของผมเซียนอ้วนนะครับ ถ้าเกิดเขาใส่หินหยาบนะครับทั้งในก็ใส่หินหยาบทั้งนอกก็ใส่หินหยาบนะครับ รับรองมีดเล่มหนึ่งเขาใส่บ่ถึงปีนะครับ คมมันสิหมดไวนะครับเนื้อมีดมันสิหมดไว นะครับ อันนี้คือ เทคนิคส่วนตัวของเซียนอ้วนนะครับก็ หลังจากที่เขาลับไปแล้ว ลับตรงบริเวณปีก ไปแล้วนะครับก็ บริเวณพุงมีดไปแล้วนะครับ โดยหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับ ต่อไปเขาก็ มาวางหินระนาบกับสันมีดนะครับ หินละเอียดนะครับ ลูบจักน้อยนะครับ บริเวณปลายเดือยลูบจักน้อย ไม่ต้องลูบหลายนะครับ ลูบจักน้อย มันจะบกินเนื้อมีดหลายนะครับ วางหินระนาบนะครับ หินระนาบไปกับสันโค้งมีดนะครับ มันก็จะบกินเนื้อมีดหลาย นะครับ แต่มาเช็คเบื้องเดือยนะครับเริ่มคมละเริ่มคมเริ่มคอเนื้อ เวลาสัมผัสอย่าสัมผัสแห้งนะครับมันจะบาดมือนะครับ สัมผัสเบื้องค่อยๆข้างหูนะครับ ครับก็หลังจากที่เราลับเสร็จแล้วเราก็ ใส่ผ้าเช็ดทำความสะอาดคือเก่าครับ ผ้าเช็ดทำความสะอาด ให้มันแห้งให้มีดของเรามันแห้งนะครับ เพื่อที่ว่าสนิมที่บ่ได้เล่นงานมีดของเรานะครับ หลังจากใส่ผ้าเสร็จแล้วก็ มาหมาดผ้านะครับ หมาดผ้า ผ้าก็สีดำเล็กน้อยนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้วถูกชน รับ หมาดมีด การหมาดมีดนี่คือว่าการที่เขาจะเซตเอาเศษเหล็กเศษหินที่มันเปื้อนอยู่น้ำคมมีดเขาเนี่ย นะครับออกนะครับ เซตออก ตอนหมาดก็ระวังนะครับระวังมือ มีดมันคม ครับเรียบร้อย หลังจากมาผ่าเรียบร้อยนะครับเราก็มาเช็ค คมเดือยนะครับเช็คคมเดือยก็เช็ค ที่การเช็คก็คือเกาะเบื้องเล็บที่เล็บนะครับ ข้างเดือยข้างขวานะครับเกาะเล็บ ข้างเดือยข้างซ้ายเกาะเล็บนะครับ ปลายเดือยเกาะเล็บ แสดงว่าได้ใส่ได้นะครับผ่านนะครับผ่าน เบื้องเดือยเบื้องใกล้ๆนะครับเดือยของเซียนอ้วนนะครับ เทคนิคการ แต่งเดือยของเซียนอ้วนนะครับ ฉีบเฮ็ดเดือยยาวนะครับโผล่ขึ้นมาจากปีกมีดคมของปีกมีดประมาณจาก3 มิลเท่านั้น เพื่อลดการบาดหน้ายางนะครับ ถ้าเราเห็นเดือยใหญ่มีเปอร์เซ็นต์บาดหน้ายางหลายๆนะครับ ผมก็จะเฮ็ดโผล่ขึ้นมาแค่ประมาณ3 มิล นะครับ เบิ่งใกล้ๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่งคลิปแล้วนะครับ เห็นว่าคลิปเซียนอ้วนพอมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนอ้วนนะครับ เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ของเซียนอ้วนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ